เรื่องต่อไปที่เราจะพูดถึงนะครับ ก็คือเรื่องของการใช้เทคนิคในการค้นหาข้อมูลแบบขั้นสูงนะครับ หลายๆคนน่าจะเคยใช้ Google กันมาแล้วนะครับ แต่ว่าการค้นหาหลายๆคนก็อาจจะค้นหาเป็นลักษณะที่ว่าใช้ keyword ทั่วๆไปนะครับ ทีนี้ถ้าเราต้องการข้อมูลแบบเฉพาะเจาะจงนะครับ ต้องการผลลัพธ์ที่แบบ เฉพาะทางเฉพาะสิ่งที่เราต้องการจริงๆเนี่ย Google ก็มี การใช้เทคนิคนะครับที่จะค้นหาเพิ่มเติม ซึ่งทั้งหมดวันนี้ผม นำมาให้เรียนกันก็คือมีอยู่ สิบสอง เทคนิคด้วยกันนะครับ ทีนี้ ก็จะมีอะไรบ้างก็คือหนึ่งเลยก็คือเรื่องของการใช้เครื่องหมายบวกเชื่อมคำนะครับ อันที่สองนะครับก็คือการตัดคำที่เราไม่ต้องการนะครับ โดยใช้เครื่องหมายลบนั่นเองนะครับ อันที่สามก็คืออการใช้เครื่องหมายคำพูดนะครับ ก็คือตัวเนี้ยเราจะเอาไว้แบบ ค้นหาประโยคนะครับ หรือว่าเป็นวลีต่างๆนะครับ เทคนิคที่สี่ก็คือการค้นหาด้วยคำว่า or นะครับ หรือว่าคำว่าหรือนั่นเองนะครับ แต่ว่า Google เนี่ย ใช้คำว่าหรืออาจจะได้ผลลัพธ์ที่อาจจะไม่ถูกต้องนักนะครับ เราใช้คำว่า or แทนนะครับ แบบที่ห้าก็คือเรื่องของการ ค้นหาแบบ file type นะครับ อย่างเช่นนักศึกษาต้องการ แบบต้องการไฟล์นามสกุล .pdf หรือ .text หรือว่า .doc อะไรแบบนี้นะครับ เราก็สามารถใช้ การค้นหาด้วยการใช้ file type ได้ด้วยนะครับ เทคนิคที่หกนะครับ เราสามารถที่จะ เช็คเที่ยวบินนะครับ เช็คเที่ยวบินจาก Google ได้โดยที่เราไม่ต้องไป เข้าไปในเว็บไซต์ อย่างเช่นถ้าเกิดว่าเป็นสายการบินในประเทศไทย ก็จะมีเว็บไซต์ของนกแอร์ แอร์เอเชีย ไทยไลออนแอร์ อะไรแบบนี้นะครับ ซึ่ง Google เนี่ยก็สามารถให้ข้อมูลเราได้เช่นกันนะครับ อันต่อไปก็คือการตรวจสอบสภาพอากาศนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็อย่างเช่นที่ที่เราอยู่นะครับ มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ ถ้าเราอยากรู้ว่าวันนี้ อากาศเป็นยังไงบ้างนะครับแล้วก็พยากรณ์ไปอีกประมาณสัก สองถึงสาม ชั่วโมงข้างหน้าอะไรแบบนี้ เราจะเจอฝนไหม เราจะเจออากาศร้อนไหม เราก็ใช้ Google ค้นหาได้นะครับ เทคนิคที่แปดนะครับ การแปลงหน่วยนะครับ อันที่เก้าก็คือถ้าใครเป็นนักลงทุนหรือว่าเป็นผู้ที่สนใจในเรื่องของหุ้นนะครับ ตลาดหลักทรัพย์อะไรพวกนี้เราก็ใช้ keyword นะครับ โดยการใส่ชื่อหุ้นเข้าไปแบบนี้นะครับ แล้วก็ Google ก็สามารถที่จะแสดงผลลัพธ์ออกมาให้เราได้ด้วย นะครับ อันที่สิบ Google เนี่ยยังเป็นเครื่องคิดเลขออนไลน์นะครับ เครื่องคิดเลขออนไลน์ อาจจะมีสมการอะไรแปลกๆ บางที่เราไปเจอมาตามสื่อสังคมออนไลน์ต่างๆนะครับ เราก็ไม่รู้ว่าคืออะไร เราก็มาจิ้มในเครื่องคิดเลขจิ้มผิดจิ้มถูกมั่งนะครับ ถ้าอยากรู้ก็ก๊อปมาแล้วก็ไปตั้งใน Google นะครับ มันก็จะเป็นตัวเครื่องคิดเลขออนไลน์ให้เราได้โดยอัตโนมัติ อันที่ สิบเอ็ด ก็คือการใช้ local search นะครับ local search ก็คือว่าอย่างเช่นเราอยากเห็นอะไรในอำเภอท่าศาลา หรือว่าเราสนใจแบบร้านอาหารในจังหวัดนครศรีธรรมราชอะไรแบบนี้นะครับ ก็จะมีวิธีการใช้ local search นะครับ เพื่อค้นหาเฉพาะพื้นที่ที่เราต้องการแบบนี้ได้ก็ได้ด้วยนะครับ แล้วก็อันสุดท้ายนะครับ เป็นการค้นหาเฉพาะเจาะจงของเว็บไซต์ก็คือไม่ว่าเราจะค้นหาอะไรจากเว็บเนี้ย ถ้าเกิดเราใช้วิธีค้นหาเฉพาะเจาะจงจากเว็บไซต์เนี่ย เราก็จะได้ผลลัพธ์ออกมาจากเว็บไซต์นั้นเว็บไซต์เดียวนะครับ จะไม่มีอันอื่นมาดูอันอื่นเข้ามาด้วยนะครับ ทีนี้มาดูเทคนิคแรกกันก่อนนะครับ เทคนิคแรกเรื่องของการใช้เครื่องหมายบวกเชื่อมคำนะครับ อ่า ทีนี้เดี๋ยวเราจะดูกันนะครับว่าการใช้เครื่องหมายบวกแบบนี้นะครับ มันจะมีผลว่าอะไรนะครับ คือโดยปกติแล้วนะครับ Google เนี่ยจะละคำเชื่อมต่างๆ อย่างเช่น พวก in off on the อะไรพวกนี้ Google จะละไว้โดยที่ไม่เอาไปเป็น keyword ในการค้นหานะครับ แต่ถ้าเกิดเราต้องการที่จะค้นโดยที่คำพวกนั้นจะต้องเอาไปด้วยเนี่ย เราก็จะต้องใช้เครื่องหมายบวกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันนะ ทีนี้เดี๋ยวมาดูนะครับว่าความแตกต่างระหว่างการใช้เครื่องหมายบวกกับไม่ใช้เครื่องหมายบวกจะเป็นยังไงนะครับแบบแรกก่อนนะครับ ผมจะ search แบบที่ไม่ใช้เครื่องหมายบวกนะครับ คือ Age of Empire นะครับ ก็กด Enter นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับ เราจะเห็นว่า Google เนี่ยไปดึงโดยการใช้ keyword Age กับ Empire นะครับ สังเกตได้จากตัวหนาที่เกิดขึ้นตรงนี้นะครับดูผลลัพธ์ไว้นะครับ เดี๋ยวผลลัพธ์ตรงเนี้ยเราจะเห็นว่ามีส่วนประกอบของผลลัพธ์ที่ได้ออกมาเนี่ยว่าจะเหมือนกันกับแบบที่ใช้เครื่องหมายบวกหรือไม่นะครับ เดี๋ยวต้องเปิดอีกแท็บขึ้นมานะครับ เปิดอีกแท็บขึ้นมา เข้าไปที่ Google นะครับ จากนั้น search age แล้วก็บวกนะครับ บวก of Empire นะฮะ เข้าไปอีกทีหนึ่ง เราจะเห็นว่าเมื่อเราค้นหานะครับแบบ Age of Empire เนี่ย ผลลัพธ์ที่ได้จะไม่เหมือนกันนะครับ จะไม่เหมือนกัน ถ้าเราคลิกตรงช่องให้เราที่ที่พิมพ์ Google Search ตรงนี้นะครับ จะเห็นว่า Google เนี่ยจะเอาทุกคำนะครับที่เป็นตัวหนา ซึ่งนั่นก็หมายความว่าคำว่า off ที่โดนตัดไปโดยการเป็นการค้นหาตามปกติของ Google เนี่ยจะถูกออกมารวมด้วยนะครับ เนื่องจากเรามีเครื่องหมายบวกมาแล้ว จะเห็นว่าผลลัพธ์ที่ได้นะครับ จะมีความแตกต่างกันอยู่นะครับ อันนี้ก็เอาไปประยุกต์ใช้สำหรับการที่จะค้นหาคำต่างๆที่เราต้องการนะครับ มาดูกันต่อนะครับ ตรงที่แบบที่สองนะครับ อย่างนี้คือการตัดคำที่ไม่ต้องการนะครับ ด้วยเครื่องหมายลบ อย่างเช่นการเดิมทีนะครับ เดิมที เราเข้าเว็บไซต์ Google กันก่อนนะครับ แล้วเรา search คำว่าน้ำตก น้ำตกนะครับ search น้ำตกแบบนี้ ผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยจะเป็นลักษณะที่ว่าเป็นน้ำตกแบบ ฮอตฮิต ของประเทศนะครับ ซึ่งก็จะถ้าดูจากผลลัพธ์แรกๆเลยเนี่ยก็จะเป็นน้ำตกห้วยขมิ้น ซึ่งอยู่ประเทศเอออยู่ประเทศไทยนี่แหละนะครับ แต่ว่าเป็นจังหวัดกาญจนบุรีนะ อันที่สองก็เป็นน้ำตกใกล้กรุงนะครับ น้ำตกที่สวยที่สุดอะไรแบบนี้นะครับ ทีนี้ ถ้าเกิดว่าเราไม่ต้องการอ่าอย่างเช่นเราไม่ต้องการน้ำตก ที่อยู่ในจังหวัด กาญจนบุรีแบบนี้นะครับ เพิ่มเติมเลยนะครับ จากเดิมเนี่ยเราตอนเนี้ยเราก็พิมพ์น้ำตกแล้วก็เราก็เว้นวรรคทีหนึ่งนะครับ แล้วใส่เครื่องหมายลบนะครับ ลบกาญจนบุรีเข้าไปนะครับ ทีนี้ผลลัพธ์ที่ได้ก็จะแตกต่างไปนะครับ เมื่อเราไม่สนใจจังหวัดน้ำตกในจังหวัดกาญจนบุรีเนี่ย Google ก็จะไปหาผลลัพธ์มาให้นะครับ ซึ่งเป็นน้ำตกที่ อยู่ที่อื่นแล้วนะครับ ที่ที่ไม่ใช่กาญจนบุรีแล้วนี่ไปถึงญี่ปุ่นนะครับ ไปถึงที่ไหนตั้งเยอะตั้งแยะนะไปเชียงใหม่ไปที่อื่นนะครับ มันก็จะไม่มี ที่จังหวัดกาญจนบุรี แต่ถ้าเกิดเราเปลี่ยนใหม่ลองดูนะครับ งั้นเราบอกว่าเราไม่เอาน้ำตกที่ นครนายกแล้วกันนะครับ กด enter เสร็จนะครับ อลองเลื่อนมาดูอีกทีจะเห็นว่าน้ำตกที่กาญจนบุรีกลับมาอีกแล้วนะครับ อันนี้ก็คือเป็นวิธีการที่จะ ตัดเนื้อหาในส่วนที่เราไม่ต้องการออกไปนะครับ โอเคนะครับ อันนี้รูปแบบที่สองนะครับ รูปแบบที่สามก็คือการค้นหานะครับ การค้นหาคำโดยการลักษค้นหาโดยการใช้เครื่องหมายคำพูดเนี่ยจะเป็นลักษณะของการค้นหาประโยคหรือค้นหาวลีอะไรขึ้นมานะครับ ซึ่งก็จะเป็นคำที่เรา คือเขาจะวิ่งไปหานะครับ Google จะวิ่งไปหาบทความหรือว่าเว็บไซต์อะไรที่มีคำแบบนั้นเต็มๆนะครับ จะไม่ได้เอา ตัวย่อหรือว่าเอาคำที่แบบมีการแยกคำออกมานะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็จะเฉพาะเจาะจงตรงนี้นะครับ แบบที่สี่ นะครับ การค้นหาด้วยคำว่า or หรือ and นะครับ or หรือ and เนี่ยโดยปกติแล้วนะครับ and เนี่ย Google จะเข้าใจโดยอัตโนมัติ แต่ถ้าคำว่า or หมายความว่าเราจะเอาอย่างที่หนึ่งกับอย่างที่สองเท่านั้นนะครับ มาดูกันนะครับ อย่างเช่นเราบอกว่าน้ำตกกรุงชิงนะครับ เราอยากรู้น้ำตก พื้นที่ของน้ำตกกรุงชิงนะครับ แล้วก็ใส่คำว่า or แล้วก็ตามด้วย น้ำตก อะไรดี พรหมโลกนะครับ อ่า enter เข้ามา เราจะเห็นว่าผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยนะครับ ก็จะมีอยู่ สอง อย่างเนี้ย คือถ้าไม่เป็นผลลัพธ์ของน้ำตกกรุงชิง ก็คือน้ำตกพรหมโลกเท่านั้นนะครับ ไม่ว่าจะกี่หน้ากี่หน้าก็แล้วแต่นะ ซึ่งตรงเนี้ย จะเป็นสิ่งที่ เราสนใจเท่านั้นนะครับ เราสามารถใช้คำว่า or นะครับ เข้าไป เพื่อทำการค้นหานั่นเองนะครับ